ระกาจะตายเพราะปากอืม
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับ
ครับ
นักษัตรปีระกาเนี่ยต้องระวังโหงวเฮ้งจุดไหนให้ไม่ให้เสียเลย
ระกาเนี่ยเป็นธาตุทอง ทองที่ดีอะมันจะต้องมีความวาว พอถ้ามันมีความวาวเสร็จปุ๊บ นั่นหมายความว่า คือมันจะมีมูลค่า
อา
อา
ครับอาจารย์
สองจุดที่เธอจะต้องดูเลยก็คือ หนึ่ง หู
ครับอาจารย์
หูเธอจะต้องไม่มีขี้แมลงวันกับอย่างที่สองเลยคือทางหน้า
อา
หน้าเนี่ยต้องวาว จะต้องใส
ครับอาจารย์
บอกเลยว่า skincare ไม่ถึง
อืม
อา อันเนี้ยต้องใช้ตัวงานฉีด อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ตัวไหนครับอาจารย์ที่
อาตัวฉีดตัวอย่าง อย่างงี้ก็ได้นะ
ครับอาจารย์
ตัวแบบนี้ อ่าตัว
อืม
Pre-cell แบบนี้ก็ได้มันก็จะทำให้หน้ามันจะวาวมากขึ้น
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
หน้ามันจะฟูอิ่มน้ำมากขึ้น ผู้หญิงที่เกิดปีระกาทุกคนจะมี สอง ตำหนินี้เกิดมา หนึ่ง ขี้แมลงวัน
ครับอาจารย์
จะมีอยู่เนี่ยรอบปาก ในปากเนี่ยจะมีหมด กับ สอง ปากดำ
อืม
บางคนปากชมพูแต่มีขี้แมลงวัน
ครับอาจารย์
อีประเภทมีทั้งขี้แมลงวันทั้งปากดำนี่คือหนักหน่วงกว่าอีกค่ะเพราะฉะนั้นระกาจะตายเพราะปากอืม
อืม ครับอาจารย์ งั้นต้องทำปากให้ดี
ถ้าต้องทาปากให้ดี ต้องปาก ทาปากต้องเป็นสีชมพูสีส้ม
ครับ
สีแดง อะ สีสันให้มันเข้ากับดวงของเรา
ครับผมแบบใครแบบต้องใช้สีอะไรงี้
นะคะ
ปรึกษาอาจารย์ก่อนทำได้ใช่
ปรึกษาก่อนได้ครับ